ครับผม วันนี้นะครับผมเอาเรือไปลองแล้วนะครับผม ผลปรากฏว่าเรือวิ่งโอเคนะครับ แต่มันมีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งครับ ปัญหาใหญ่เลยนะครับ ที่ทำให้เรา ทำให้ผมไม่ไม่สามารถรู้ว่าเรือวิ่งเร็วแล้วมันเป็นเป็นยังไงนะครับ มันมีปัญหาอยู่ที่เครื่องครับผม แต่ ในรอบต่ำๆนะครับ มันวิ่งโอเคนะครับ วิ่งดีมาก นะครับผมแล้วก็ เมื่อกี้นะครับ ตอนเอาเอาเรือลงน้ำนะครับ ผมได้กดหัวนะครับเอาหัวหันไปหาคลื่นแล้วก็กดหัวไว้นะครับ เพื่อให้น้ำไหลผ่านนะครับ จาก ด้านหน้ามาด้านหลังนะครับ เพื่อเช็ค ว่า เวลาน้ำเข้าจากหัวเรือนะครับ การเดินน้ำของตัวเรือดีหรือเปล่านะครับ ผลปรากฏว่าโอเคเลย น้ำไหลออกเร็วมากนะครับผม แล้วก็หัน อีกครั้งหนึ่งก็คือเอาด้านหลังเนี่ยหันไปหาคลื่นนะครับ เพื่อให้คลื่นซัดจาก หลังเรือมาหน้าเรือนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ น้ำไหลดีมากนะครับผมส่วนการขับขี่นะครับ เมื่อกี้เครื่องมีมีปัญหานะครับ อยู่ที่ใบพัด นะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ ก็คือเวลาตอนขับนะครับ ในรอบต่ำๆเนี่ย ตัวเรือวิ่งดีมากนะครับผม เรือตัดคลื่นได้โอเคนะครับ ด้านหน้าตัดคลื่นได้นะครับ แล้วก็เมื่อเจอคลื่นที่สูงกว่าระดับหัวของของตัวเรือนะครับ น้ำ นะครับ จะกระเซ็นออกด้านข้างอย่างนี้นะครับ ก็มีเล็กน้อยที่เข้ามาในตัวเรือนะครับ เล็กน้อยมากนะครับ เป็นละอองนะครับ เนื่องจากผมออกแบบให้หัวเรือมันมีความเอียงนะครับ อ่า ประมาณนี้มันจะเอียงนะครับ มันเลยทำให้น้ำสาดออกนอกนะครับ ก็มีละอองเข้าในเรือบ้างเล็กน้อยนะครับ ถือว่าโอเคนะครับสำหรับเรือเล็ก นะครับผมคลิปนี้ขอพูดกลางนะครับ มีบางคนไม่เข้าใจนะครับ เดี๋ยวคนกลางภาคกลางภาค อื่นฟังไม่เข้าใจนะครับ เดี๋ยวพูดภาษาบ้านๆเดี๋ยวเขาไม่เข้าใจนะครับ เลยพูดภาษากลางก่อนนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ ส่วนตัวเรือนี่นะครับ มีความแข็งแรงนะครับ ตอนแรกผมเข้าใจว่าตัวเรือมันจะยวบนะครับ เวลาโดนคลื่นแรงๆนะครับ แต่ก็อย่างที่อย่างอย่างที่รู้กันนะครับ ก็คือว่าเครื่องไม่มีปัญหาวิ่งเร็วมากไม่ได้ นะครับ เวลาผมบิดประมาณรอบรอบกลางๆเนี่ย ความเร็วปานกลางอ่ะ เอ่อมัน ใบพัดไม่หมุนนะครับ เนื่องจาก เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ นี่ครับใบพัดของ ซูซูกิรุ่นนี้นะครับ มันเออเดี๋ยวดูไม่ค่อยเห็น เดี๋ยวผมหาก่อนอ่านี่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 มันจะมี ตัวยางเนี่ยครับ มันสึกนะครับผม พอยางนี่สึกนะครับ มันทำให้แกนตัวเนี้ยมันหมุน แต่ใบพัดไม่หมุนนะครับ ตัวยางนี้จริงๆแล้วถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ มีช่างบอกว่า มันเอ่อเวลาเราขับเรือไปกองหินนะครับ หรือโดนกิ่งไม้เนี่ย เมื่อใบพัดไปโดนนะครับ ตัวยางเนี่ยมันจะมันจะสึกที่ เกลียวของมันผมไม่แน่ใจนะครับ ตัวเครื่องหมุนได้แต่ใบพัด ไม่หมุนนะครับ อันนี้ผมก็ ไม่แน่ใจว่ามันมันประมาณนี้หรือเปล่านะครับแต่คิดว่าน่าจะประมาณนี้แหละที่ช่างอธิบายนะครับ คือต้องไปเปลี่ยนยางนี้ก่อนนะครับใบพัดถึงจะหมุนดีเหมือนเดิมนะครับ อาการนี้เป็นตั้งแต่ผมออกทริปครั้งที่แล้วนะครับ ปัญหาอยู่ที่ใบพัดนะครับผมส่วนเครื่องนี้มันปกตินะครับ ทีแรกผมก็สงสัยแล้วแหละแต่ว่าเมื่อวาน test ก็ไม่ได้เอะใจนะครับ test test บนบกนะครับ test ในถังน้ำ นะครับ สรุปว่ามันมีปัญหาทั้งสองเครื่องนะครับเครื่องสีแดงผมมีปัญหาที่ปะเก็นคาบูเป็นยางนะครับเป็นยางปะเก็นคาบูนะครับ ส่วนใบพัดนี้ก็ปะเก็นใบพัด ตัวยางล็อกใบพัดนะครับ ถ้ายางตัวนี้สึกนะครับมันจะตัวนี้จะหมุนฟรีนะครับเวลาเราใช้รอบสูง หรือรอบปานกลางขึ้นไปอ่ะมันจะหมุนแต่ใบพัดไม่ค่อยหมุนนะครับใบพัดจะหมุนเอื่อยๆนะครับตัวนี้มันช่วยป้องกันเวลาเราใบพัดไปโดนหินหรือโดนกิ่งไม้นะครับตัวนี้จะสึกแต่ใบพัด บางครั้งก็มีโอกาสแตกน้อยนะครับหรือว่าไม่แตกเลยก็มีนะครับ ต้องไปเปลี่ยนนะครับผม อันนี้คือปัญหานะครับผมของ การ test เมื่อกี้นะครับผมเลยไม่ได้ถ่ายคลิปลงให้ดูนะครับ ก็ เดี๋ยวคราวหน้าผมซ่อมเครื่องทั้งสองสองเครื่องเสร็จเดี๋ยวผมเอาไปลองใหม่อีกทีหนึ่งนะครับ